Everyone, it's me ครูพี่ซัน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูพี่ซันนะคะ วันนี้พี่ซันจะพาเด็กๆมาฝึกออกเสียงคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงแอะแล้วก็เบอะค่ะ เอามาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า A A เนี่ยมันมีเสียงว่าแอะแอะไหนเด็กๆลองออกเสียงตามสิแอะคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงแอะนะคะ ได้แก่ apple apple ลองออกเสียงตามสิ apple ต่อไป ant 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 airplane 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 ต่อไปนะคะ arrow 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 ต่อไปตัวนี้นะคะ เขามีชื่อว่า B B เนี่ยมันมีเสียงว่า b ไหนเด็กๆลองออกเสียงตามสิ b b คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียง b นะคะ bat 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 ต่อไป bed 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 ต่อไปนะคะ box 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 bag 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 สุดท้ายนะคะ ball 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 โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูพี่ซันก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงแอะแล้วก็เบิกไปแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยพี่ซันจะพาเด็กๆไปฝึกเสียงไหนกัน ติดตามชมนะคะ That's all for today. Bye bye.